สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วครับ จากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้มารีวิวนะครับรถไถฟอร์ดติดคีบนะครับ เป็นคีบหลังนะครับ เป็นคีบหลังนะครับ เป็นคีบของกลกิจครับ คีบของกลกิจนะครับ ตัวนี้เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับรถก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ปั๊มเปิ่มก็แฮงดีอยู่นะครับ อันนี้ขายแบบตามสภาพนะครับบ่ได้เก็บงานหยังเลยนะ ตัวนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่290,000นะครับ ตามสภาพนะครับ ผู้ใดนะครับหานะครับไปใช้งานก็แวะเข้ามาเบิ่งนะครับ ราคาถูกๆครับ290,000ครับ ราคาต่อรองได้รถเป็นรถ5,000นะครับ5,000ผสมนะครับ5,000 6,000นะ <laughs> รวมมิตรนะครับนี่ครับ สภาพก็ประมาณนี้นะครับ290,000นะครับผู้ใดสนใจนะครับ โทรสอบถามได้ครับ อยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ